สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหราน่าใช้มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ BM 730 Li F02 ปี 2011 ค่ะ หรูหรามาก ๆ เลยค่ะ เป็นประตูดูดนะคะปรับไฟฟ้านะคะ มี memory นะคะ 2 จุด กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ ปุ่มสตาร์ท พวงมาลัย multifunction Airbag ABS Moonroof เป็นระบบไฟฟ้านะคะ น่าใช้มาก ๆ เลยค่ะ ไฮโซมาก ๆ เลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นตั้งขายที่ 959,000 บาทเท่านั้นค่ะ ประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 20,000 บาทนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ Tiptronic ด้วยค่ะ จอ navigator กล้องส่องถอยนะคะ ไฮโซมาก ๆ เลยนะคะ 959,000 บาทเท่านั้นนะคะ ขอฐานเงินเดือนรายรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะอยู่ที่ 40,000 บาทขึ้นไปก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ คันนี้ติดฟิล์มพร้อมเลยดูด้านหลังนะคะ ไฮโซมาก ๆ เลยนะคะ ทีวี2จอค่ะ ม่านไฟฟ้าหลังนะคะ ด้านหลังนี่นอนได้เลยนะคะ หรูหรามาก ๆ เลยค่ะ ใครได้เป็นเจ้าของนี่คุ้มค่ามาก ๆ เลยนะคะ มีแอร์ปรับอุณหภูมิในด้านหลังอีกต่างหากนะคะ มีม่านด้านหลัง ม่านด้านข้างอีกต่างหากค่ะ เครื่องยนต์เบนซินนะคะ หรูหรากว้างขวางนั่งสบาย รถสีดำภายในสีครีมมันตัดกันมากเลยนะคะ ติดฟิล์มพร้อมเลยค่ะ Full Option เลยค่ะสำหรับรถคันนี้ค่ะ BM 730 Li เกียร์ออโต้ F02 ปี 2011 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ